สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการระบายสีไล่น้ำหนักอ่อนแก่ ด้วยการผสมสีขาว ขั้นตอนแรกเราต้องผสมสีให้ได้น้ำหนักอย่างน้อยสามน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักเข้มกลางและอ่อน น้ำหนักอ่อนก็ใช้สีขาวมากหน่อย น้ำหนักกลางก็ใช้สีขาว ลดหลั่นลงมา ส่วนเข้มใช้สีขาวแตะเข้าไปผสมนิดนึงนะครับ ก่อนจะระบายเราต้องคนสีให้ดีๆก่อนนะครับ จากนั้นก็เริ่มระบายน้ำหนักอ่อนลงไปก่อนครับ พอระบายน้ำหนักอ่อนเสร็จเราก็ระบายน้ำหนักกลางนะครับ ระบายต่อเนื่องกันมา ให้ได้พื้นที่ตามที่เราต้องการนะครับ ระบายให้ทั่วให้เต็มนะครับ พยายามใช้พู่กันปาดให้สีมันเรียบเนียนนิดนึงนะครับ จากนั้นเราใช้พู่กันนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ เกลี่ยสีระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนนะครับ ใช้มือปัดไปปัดมาเบาๆนะครับ อย่ากดแรงนะครับ ถ้ากดแรงเนี่ยสีมันจะไม่เกลี่ยเข้าหากัน มันจะไม่เนียนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะลงน้ำหนักเข้ม ใช้สีน้ำหนักเข้มนะครับ ลงไปเลยครับ ให้มันต่อจากน้ำหนักกลาง พอลงได้ สักนิดนึง เราก็ใช้พู่กันเกลี่ยนะครับ วิธีการเดิมครับ ใช้พู่กัน ป้ายไปป้ายมานะครับ มือเบานิดนึง สีจะได้เกลี่ยเข้าหากัน พอสีเกลี่ยเข้าหากันเสร็จนะครับ เราก็ลงน้ำหนักเข้มให้เต็ม แล้วก็ปัดไปปัดมานะครับ เป็นการเกลี่ยสีให้มันเรียบเนียนนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นเราก็ค่อยๆแกะกระดาษกาวออก การแกะกระดาษกาวก็เหมือนเดิมครับ ให้ดึงทะแยงมุมออกด้านนอกครับ ชิ้นงานก็จะไม่ขาดไม่เสียนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการระบายสีไล่น้ำหนักด้วยสีขาวครับ